ไปเลยนะใช่
สวัสดีค่ะ ที่นี่วัดดอนขนาก อยู่ที่ไหนคะ อยู่ดอนยายหอม
ดอนยายหอม
ข้างโรงเรียน
อำเภอเมือง
มหาลัยคริสเตียนค่ะ
ข้ามมาเลยคริสเตียน
นี่ดูนะคะ ที่นี่งดงามสวยแล้วก็เป็นวัดกว้าง พอดีเห็นจากรายการ ทีวี แล้วก็ เพื่อนมาค่ะ เพื่อนต้ามา ก็เลยแบบว่า เห็นนะคะ
ให้ดูรอบๆไป
ยืนข้างบนนู้น
ช้าๆโอ้โหมันมีอะไรน่าดู
ไม่ใช่มีคนอยู่ต้องไม่ติดเขาค่ะ นี่นะ เราจะลอดนี่เข้ามา แล้วเรามาอยู่กลางแพ ลอดถ้ำลงแพแลมังกรไหว้พระนอนนะคะ เห็นไหม เนี่ยเราต้องเดินแพมา ดีนะคะเนี่ยแดดอ่อนๆ ตอนนี้แดดอ่อนๆ ไม่ ร้อนเท่าไหร่ ถ้ามาเที่ยงๆก็คงจะร้อนนะคะอุ้ยที่นี่อาหารการกินเยอะ แต่เรายังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย เราไหว้พระก่อน งดงามสวยงดงามมาก เนี่ยค่ะพระนอน ใหญ่มากเลย องค์สีขาวงดงามจริงค่ะ งดงามมากๆ ใครว่างๆก็มาได้นะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ ไม่ไกลจากกระทุ่มแบน ที่นี่ ไม้สวย เนี่ยค่ะ งดงาม งดงามสีขาวทั้งองค์เลย แล้วก็จะมีปู่พญานาค 9 ตระกูลนะคะ 9 ตระกูล น่าจะใช่ มาขอพรท่าน ไปทางนี้ก่อนไหมคะ ไปทางไหนก่อน
ไปไหน
ทางนี้ก่อนใช่ไหม
ไปนี่ก่อนถ่ายวิดีโอก่อน
นี่เดี๋ยวให้ชมทางนี้ก่อนค่ะ อันนี้ที่เรามาเมื่อกี้นี่คะเนี่ย เราต้องข้ามแพมา ข้ามแพแล้วก็ แลมังกรไหว้พระนอน นี่นะคะ เดี๋ยวจะต้อง เดี๋ยวให้ดูนี่ นี่งดงามมากเลย เนี่ยค่ะ โอ้งดงามมาก สวยมาก สวยจริงๆนะคะเข็นไปก่อน เข็นไปตรงนู้นก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมา เนี่ย สวยไหมคะ งดงามไหมคะ งดงามมาก ไปก่อน ไปก่อน ไปเรื่อยๆ นี่นะคะ มาเที่ยวไหว้กันได้ที่วัดดอนขนากค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่
18
18 นะคะ 18 นี่นะคะ เนี่ย มาทางนี้ นี่นะคะ นี่ งดงามมาก งดงามมากๆค่ะ คือเห็นแล้วชอบเลยต้องมาให้ได้ วันนี้ได้ชวน แฟนมาทำบุญซะหน่อย นะคะ จะได้เห็นหน้าคนถ่าย <laughs> นี่นะคะ นี่สวยมาก เห็นในทีวีที่ตามรอยนาคานะคะ ชอบก็เลยมา องค์พระก็สวยมากเลย นะคะ นู่น คนเยอะนะคะ แต่ว่า พื้นที่มันกว้างมันกระจายกันไป ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยแออัดเท่าไหร่ คือกระจายกระจายพื้นที่จอดรถก็เยอะคนก็ค่อนข้างเยอะเห็นรถเยอะมากอะ่ะ แต่คนก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะคะ ก็ยังโอเคอะสบายสบายคือไม่แออัดมากน้องโชเฟอร์ค่ะโชเฟอร์พาไปทุกที่ไม่ว่าอยากไปทำบุญที่ไหน ทำทานที่ไหน นี่โชเฟอร์เป็นไงบ้างคะ โอเคไหม โอเคนะคะ ที่นี่โชเฟอร์บอกโอเค โชเฟอร์แบบ ขับรถแต่เช้า ก็เลยแบบว่า อันนี้มันพื้นที่กว้างเนาะแต่เราจะให้ดูบริเวณน้ำพุเรียนนี้สวยมากเลย สวยงดงามมาก ๆ เลย ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ